สองสามหมื่นนะพี่แบงค์สามสิบวิ
ไม่กลัวอยู่แล้วพี่นัทเนี่ยนะถ้าพี่ปิดนะ ผมให้ราคาแบบผมไปต่อพี่โอ๊ตให้เองนะ ในเก้าหมื่น สองเอาเก้าหมื่นสองกั้นใจเลยนะเนี่ย
อ่า เออ
หายใจเข้าลึกๆนะครับ
ฮึบ
สมัยก่อนมีเชื่อไหม แสนกว่านะพี่
ต้อง
นะครับ ผมบอกเลยนะโคตรน่าสะสมอันเนี้ย
ปรกเบญจภาค
ใช่ หนึ่งในห้าเบญจภาคีนาคปกที่หายากนะครับขายตลาดองค์เป็นล้านนะ
ี ถูกต้อง
นะครับนี่อันนี้ปกปู่ใจวัดเสด็จพี่ทีเด็ดอันนี้ทีเด็ดทีเด็ดอ่าอันเนี้ยนะครับเหมาะสำหรับนักสะสมที่ชอบของหายากจริงๆนะครับอ่าเราก็มี นี่ อันนี้ พอฝักบ้านโป่ง
เข้าชุด
โอ้โห สวย
ต้องเพียวก็ต้องเข้าชุด
พอฝักตาเปิดโอ้เหรียญนี้ก็สวย นะครับนี่
ปิดเก้าหมื่นสองพี่ณัฐวุฒิค่ะ
ขอบคุณครับพี่ณัฐวุฒิครับขอบคุณมากครับพี่ สิ่งที่ผมจะให้พี่นะนะครับไปคู่กันเลยนะ นะครับพี่ไม่ต้องตกใจนะ นะครับ ผมต้องบอกว่านะครับ ให้องค์นี้ นี่
ยอดเยี่ยมครับพี่ณัฐวุฒิ
นี่น้องไม่ได้บอกล่วงหน้านะครับนี่ อันนี้เป็นนะครับนี่ ยุคปลาย
นี่
นะครับนี่เป็นยุคปลายนะครับ
พี่อัดบอกว่าแสนกว่ามาเป็นสิบสิบปีแล้วครับ
อ่า ใช่นี่ ให้ยุคปลายไปองค์หนึ่งนะครับนี่ เมื่อกี้เห็นพี่ณัฐวุฒิ
สมเด็จถึงยุคนะครับอาจารย์แบงค์
อ่าไม่ไม่ต้องซีเรียสนะครับเป็นนะครับวัดเฉลิมพระเกียรติยุคปลายนะครับอ่าเมื่อกี้ที่ประมูลไปเป็นยุคต้นอันนี้เป็นยุคปลายพี่
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่ให้นะครับอ่านี่
น่ารักจังชอบบรรยากาศแบบนี้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่อ่ะ
อ่า
น้องดีๆนะอันนี้ก็ต้องใส่กล่องอันนี้ล่นไม่ได้แตก
นับถือเลยครับทั้งผู้ให้และผู้รับ
ห้ามล่น อ่าขอบารมีปู่ใจวัดเสด็จนะครับคุ้มครองกับพี่ชาย นี่แล้วน้องก็ได้เนื้อพระมาองค์ นั่งดูยังเกาหัวเลย เกาหัวว่าอะไรรู้ไหม ทำไมเก่าแท้นะครับนี่ แล้วเนื้อเนี่ยออกว่านสบู่เลือดอะ เนี่ยเก่า ผมยังงงเลยว่าเกจิท่านใดสร้างนะครับเป็นพิมพ์พระชัย เนื้อเนี่ยเหมือนปูปั้นนะครับวัดสะพานสูงบางซื่อ น้องนะถ้าน้องแม่นพิมพ์นะครับ น้องรวยไปแล้ว จริง นะครับ
พี่มานะใจพี่ณัฐวุฒิพี่บรชพี่ปัชยนรายชื่อนักสะสมแห่งปีเลยครับพระหลักยอดนิย
บางทีเนี่ย พระเก่าๆแบบเนี้ยนะผมบอกเลยนะพี่นะ
ม
พี่ไม่ต้องรู้ที่เนี่ยพี่ก็ใช้ได้ น้องไม่รู้จริงๆพี่โอคุณพอทราบไหมครับมันนี้แต่เนื้อเหมือนปูปั้นมาก จริงไม่ได้แอบแบลนะ นี่เนื้อเหมือนปูปั้นมากพี่ ไหนวะ น้องชอบปู่ปั้นน่ะน้องเก็บไว้ เป็นเมตตาไงของเนี่ยเนื้อเนื้อเดียวกันน่ะบางทีมันอยู่ในสมองอ่ะพี่ไม่รู้จะบอกยังไงเนี่ย ของมันอยู่ในสมองอ่ะเนี่ย แค่เห็นผมก็นะครับมองออกแล้วไม่ใช่ว่าเก่งนะแต่มันจำได้ นะครับ เนี่ย เนื้อเดียวกันปะล่ะพี่ดูดิสูตรเดียวกันปะ เอาไปใช้นะนี่ให้นะพี่นะ ผมไม่ได้กินตับเขาหรอกเขาก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะครับต่างคนต่างไม่รู้เอาไปพันห้า
ค่ะเรา พันห้า
เออนี่เป็นไง ใจผมได้ไหมเอาไปพันห้านี่ อย่าไปขายแพงนะครับ
พันห้าพี่
ให้พี่ได้ใช้ของดี นะครับ แล้วถ้าไม่แท้เนี่ยนะมายืนด่าแบงค์เมืองกาญจน์หน้าบ้านเลยแบบนี้ดูง่ายจริง
ค่ะ
<laughs> เนื้อเนี่ยดูง่ายเลย
พิมพ์ปิดแล้วตามด้วยหนึ่งพันห้าร้อยปิดพันห้าปิด
อะไรเงี้ย โอ้โห
พันห้าปิดพันห้าปิดพันห้า บิกิโอพี่แบงค์
มีองค์เดียวครับฮะ
พี่มานะชัยได้ไป
พอเดิมเซก
พิมพ์พระรอดวัดกำแพงลพบุรีพี่โอคุณ
งามไส้นะครับ ขอบคุณครับพี่อัดนครปฐม
คำว่าหลุดพูดเบาๆได้เลย
อะไรวะพัชชัยเนื้อสบู่เลือดเมื่อกี้พี่โอคุณก็พิมพ์อยู่อะเดี๋ยวนะ
อ่า ไง
พิมพ์พระรอดกำแพงลพบุรีลูกอ่าขอบคุณมากครับ
หลวงพ่อเดิมเสกด้วยเป็นพี่บานะเคยได้ไป
ใช่
มีหลวงพ่อพึ่งวัดบางประกอบหลวงเสกด้วยนะพี่โอคุณ
โอ้โห งามไส้ อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับ
คุ้มค่าครับ
น้องซื้อมาไม่แพงน้องก็แบ่งไม่แพงเอานี่
อ่า
พอมุนของสิบสอง มีซ่อม เหนือเหมือนซ่อมมาเลยซ่อม พี่จำไว้นะครับจำคำน้องไว้คำหนึ่ง ถ้าเป็นลักษณะเนี่ยแบบนี้เป็นคราบกาวนะ อย่างเงี้ยจะเป็นการซ่อมนะ เดี๋ยวแจกแน่นอนครับพี่อำนาจไม่ถึงกับเป็นเสียหรอกพี่นะครับ น้องขอเป็นผู้ประสบภัยดีกว่า
บูมาทำไม
อ่า นะครับช่วยเหลือคนอื่นบ้างช่วยเหลือตัวเองบ้างนะครับขอเป็นผู้ประสบภัยดีกว่าอย่าให้ผมเป็นเสียเลยนะครับ น้องก็คือน้องแบงค์เหมือนเดิมเนี่ยนะครับพี่เรียกใช้ได้ตลอดนะครับยินดีรับใช้ นี่ แต่ผมแจกกับผมแจกอยู่แล้วพระนี่พี่ไม่ต้องกลัว อ่านี่นะครับ
เรียกพระรอดละโวครับพี่โอคุณ
โอ้สาธุครับขอบคุณมากครับพี่ชายอุ้ยปะโถตกใจพระลน ดีไหมหักโอ้โหเอา
ขอบคุณข้อมูลของพี่โอคุณด้วยครับมีประโยชน์มาก
พอมุน ซ่อมนะซ่อมนิดนึงนะครับไม่รู้ว่านิดขนาดไหนนะแต่รู้ว่าซ่อมอะลักษณะแบบเนี้ยเอาไป สองพันห้า พี่พอมุนเนี่ยนะครับอันดับหนึ่งเมืองปทุมนะ เออ พันห้า เอ้ยสองพันห้า
เราลดแล้ว
สองพันห้า
พิมพ์ปิดแล้วตามด้วย สองพันห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าพี่บอกว่าขอบคุณข้อมูลพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโหพี่โอคุณเนี่ยนะครับถือว่าเป็นนะครับนักอนุรักษ์ตัวจริงนะผมชอบนะครับพี่มากๆเลยไม่ใช่ชอบแบบชู้สาวนะพี่
อุ้ย
อือหือ
พี่โอคุณทำไมพี่โอคุณทำแบบนี้
ชอบ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ
ทำไมพี่โอคุณทำแบบนี้พี่แบงค์ชอบพี่โอคุณ
เอาสองพันห้านะครับพี่อ่ะถ้าใครรับพิมพ์ปิดมา
พิมพ์ผิดแล้วตามด้วย
ไม่ใช่ชอบแบบชู้สาวนะพี่คือนะครับต้องนะครับต้องบอกว่าพี่โอคุณให้นะครับให้ข้อมูลมากมายเนื้อเงินเดี๋ยวรอแป๊บนะครับผมมีเนื้อทองแดงนี่พี่
สองพันห้าร้อย ไม่แปลกใจเลยครับเพศนี้ผู้ชายรักกันเยอะมาก
อ่านี่ ยอกยอกเล่นครับพี่โอคุณยอกเล่นนะครับ อันนี้ ใช่ครับโหพี่สุดจริงเพราะมนเนี่ยเก่งมากนะครับ
องค์นี้พระมนของสิบสองผู้สร้างสมเด็จหนังควายเผือกถูกฟ้าผ่าพี่โอคุณ
พี่นัทอันนี้น้องเอาพันห้าเนื้อทองแดงนะ
ค่ะ
อันนี้ทองแดงลมดำเนื้อพันห้าเนื้อเงินกำลังตามมาเห็นไหมครับทองแดงจะแตก บล็อกอะพี่จำไว้นะครับพระเนี่ยนะครับบล็อกยิ่งเล็กนะครับยิ่งปั๊มแตกง่ายเพราะแรงปั๊มเท่าเดิม
พี่โอคุณบอกว่าโดนคาถาขุนแผนพี่เข้าแล้วนะน้องแบงค์
<laughs> นะครับนี่ พันห้าพี่นัทสวย ปิดอยู่แล้วพี่นัทเขารออยู่
สายปิดพันนะพี่นัทวุฒิ
เขาสร้างไว้ นะครับพี่นัทสร้างไว้ตามออเดอร์ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเนื้อเงินพรุ่งนี้น่าจะถึงเคอรี่กำลังลงมา
นี่ ทีละคิวทีละคิว
ใช่ อ่ะ
พ่อหนูพ่อจะมา
ใช่พระอุตมะนาคปก
พี่บอกว่าขอคาถาบ้างครับพี่โอคุณ
เนี่ย อันนี้เป็นรูปเหมือนเนื้อเงินมีอยู่สององค์นะพี่นะรูปเหมือนเนื้อเงินนี่ นี่มีอยู่สององค์องค์ละพันแปด รูปเหมือนเนื้อเงินพระอุตมะอันนี้เป็นเนื้อพิเศษ องค์ละพันแปดพี่ เหลือสององค์นะนี่องค์ละพันแปดเนี่ยเก็บไปเถอะครับเนื้อเงินน่ะ ผมว่าต่อไปมูลค่านะครับน่าจะหาไม่ได้เพราะผมไปถามในกลุ่มเมื่อวาน ซื้อก็สองพันกว่าแล้วเนื้อเงิน รุ่นนี้นะรุ่นนี้เลยนะครับแต่น้องซื้อไม่ได้ก่อนครับ น้องรอน้องรู้อยู่แล้วนะครับขยับ ซื้อไม่ได้จริงๆอ่ะ
บุเรงน้องผ่านมาบ้างไหมครับอาจารย์แบงค์
จะดูให้อันนี้องค์ละพันแปดมีสององค์นะครับพอแล้วนะวันนี้
โอ้โห
ไม่ต้องดูหน้านะ ลองวัดกันไหม เราลองวัดกันไหมพี่
คลึกครื้นตลอดไลฟ์เลยครับบรรยากาศอบอุ่น
อันนี้เป็นกรอบเงินชุบทองคำขาว นะครับ พี่ๆต้องรู้ว่าเป็นพระกุแน่นอนนะครับแต่น้องจะไม่บอกว่ากุอะไรนะพลิกหน้ามาไม่ต้องเสียใจนะ นะครับมีแต่ดีใจราคาเนี้ย ปิดก่อนไหนก่อนนะ
ใจค่ะ ขอบพระคุณครับผมพี่มานะชัย
โอ้พี่ดูลงยานะ วันนั้นไปงานประกวด พี่ๆเขาก็ต่อกันนะครับประมาณนี้แหละผมให้ไม่ได้เขาบอกว่าชอบสวยพระไม่ซ่อม เดิมๆโอ้โหนี่พี่โอคุณกุไหนครับพี่ เห็นไหม
บางอย่างพี่แบงค์เขารักนะแต่ถ้าแบบว่าเป็นแฟนเพจสันขวัญพี่แบงค์เขาให้จริงๆพี่
ให้ ให้ ให้ให้
ญี่ปุ่นเหรอ
จะได้เห็นหน้ากัน <laughs> อยาก นี่ผมได้มานานมากแล้วผมชอบนะครับ แบ่งปันกันไปพี่สมบัติพัดกันชมแต่ว่าเนี้ย
โอ้